ป้า ไปทางนู้น เฮ้ย
อ่ะพ่อไป อ่อนเจือจาง
สวยมากเลย
<laughs> แต่ความรักของเราไม่เจือจาง
จัดไป คุณนาย
จะไปแล้วค่ะ
จะทิ้งแคมป์ไปไหน
ไปแล้วไปหา อาหารมาเป็นอาหารเช้า
อาหารเช้า
ไปหาเห็ดหาหนูหาอะไรบนเขานู่นน่ะ
ตอนเช้าครับ7 โมงเช้า
ใช่
พาลูกชายไปปีนเขาก่อน
เฮ้ย
แต่หนาวใช่ไหม
หนาว
ไม่เป็นไรเราผจญภัยแต่เช้ากลับลงมาเรามาทานข้าวกัน
พร้อมทุกอย่าง เราก็จะกลับบ้าน
จัดไปครับ
ไปแล้วค่ะ
ไป
มาไปแล้วมานี่
โอ้ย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  มีทางขึ้นนะ จริงหรือเปล่าแม่ อ๋อ โอ้ไปทางนี้ครับ ไม่รู้จะขึ้นสูงเรียบไม่เรียบ
นี่ทางเป็นทางเดินเดินอย่างนี้
อ๋อมีคนเดิน
รัดมาลูก
ขึ้นไปดูสิ สักชั่วโมงหนึ่ง เดินขึ้นมา
แค่นี้เหนื่อยแล้ว
แค่นี้เหนื่อยแล้วพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยงาม
ยังไม่ถึงครึ่งเขาเลย เท้าเขาเอง
ป่าละเมาะป่าสนป่าต้นไม้ นะครับยืนรออยู่ เอาไปต่ออีกแล้ว เหนื่อยแล้วไป ถ่ายกล้องไปไหนถ่ายกล้องก็ถ่ายไปครับ หอบกันละ
อ่ะพ่อไปพาน้องหมาไปพาลูกหมาไป
พาลูกหมาไปเขาแรงเราสู้เขาไม่ได้เพราะเขา
ไป เขาเด็กอะ เรามัน60แล้ว
อ๋อคนละต้นเนี่ย
ต้น
เป็นต้น เขาตัดต้นไม้
เห็นเสาไฟนั่นไงเสาไฟ
ทำไมถึงตัด อธิบายสิ
เพราะว่ามันจะไปถูกเสาไฟค่ะคุณผู้ชม
เสาไฟครับเสาไฟเขาเลยตัดออก
สู้ตายที่ทำไง
ตาย
<laughs> ลอดใต้อุโมงค์ค่ะ
จะพาลอดใต้อุโมงค์
ใต้อุโมงค์สนค่ะ
อ๋อมีต้นไม้
ใต้อุโมงค์สน
โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
โอ้สวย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 
ตัวใหญ่นะต้นใหญ่นะ โอ้
ต้นใหญ่อยู่
โอ้
ใต้อุโมงค์สนมาเลยค่ะ
ต้นอุโมงค์สง พูดถูก
เดี๋ยวดูดูดูนะคุณผู้ชม เห็นไหม
ต้นใหญ่นะ
ใต้อุโมงค์สน
คนแล้วมันล้มเอง
เดี๋ยวเราจะแบกกลับบ้านนะ
โอ้ยอย่า ไปทำอย่าไปทำไม่มีที่เก็บ
อ๋อ
อ๋อนี่โคนมันอยู่ตรงนี้เขาตัดมีโคนมันไปพระรอด
รอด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 
รอดไปแล้ว
ใต้อุโมงค์
โอ้ อ๋อนี่ไงโคนมัน เขาตัดเพราะมันจะไปถูกเสาไฟครับสายไฟตรงนี้ โอ้ โซนนี้ก็สวยไปอีกแบบต้นสนเรียงรายกัน เป็นตับเลยโอ้ มัน
โอ้ตัดเยอะเหมือนกัน
คล้ายๆมีหมอกคุณนาย เนาะ สวยนี่บรรยากาศดีเนี่ย
นี่ทางเดินรอบตรงนั้น เนี่ย
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
ตรงนี้
บรรยากาศดีสวย
ตรงนี้ดีกว่า
คือต้นไม้มันสูง เรียงรายกันเป็นหมู่เลยเนี่ย โอ้บรรยากาศข้างล่างครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ภูเขาสูง ฮะ ใช่ ทางเสาไฟเจ้าหน้าที่เขาจัดที่มันให้มันสะอาดเนาะ ตรงไหนที่มีเสาไฟมันจะสะอาด เลยขึ้นไปหน่อยหนึ่งเป็นหมู่บ้านคนนั่นน่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เป็นหมู่บ้านคน
ไม่ทานครับ
เป็นใน บ้านพักร้อน มี200-300 หลังครับสวยงามถนนแพงด้วย เป็นล้าน มันเป็นรอยสี เอ้าทำไม
กากบาทเห็นไหมคะกากบาทแดงกากบาทส้ม คือเขาจะทำการตัดต่อไปค่ะเพราะว่ามันจะถูกเสาไฟ โอ้วันนี้มีหมอกนะคุณผู้ชมเนี่ย
มีหมอกให้มีหมอกอ่ะ
ดูดิหมอกเต็มเลย
อ๋อกากบาทหลายต้นทุกต้นนี่กากบาทนี่น่าเสียดายนะ
หมอกโอ้ ใช่ คือสั่งตายไง
น่าเสียดาย
สั่งตายกากบาทอ่ะ
กากบาทคือสั่งตาย
คุณผู้ชมกากบาทอะไรรู้ไหม สั่งตายต้นสนนะ
สั่งตายต้นสน
ถูกแล้ว
โอ้ย กากบาทคือสั่งตายต้นสน
คุณอย่าเป็นถูกกากบาทนะ
ไม่กล้าจะมากาผมเลยโอ้ยหมาชน
อย่ากานะ
นี่ครับ
เนี่ยกากบาทคือสั่งตาย
กากบาทเป็นแถวเพราะนี่เสาไฟ
ใช่
ที่จะขึ้นไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันจะถูกเสาไฟโอ้โหต้นไม้
หมอกรู้ไหม
สวยงาม บรรยากาศดีครับงวดนี้ ทำอะไรก็ไม่รู้นะนั่งบนอยู่ยืนบนถือกล้องอยู่คนเดียวนะ จัดไปจัดไป
คุณผู้ชมคะอธิบายใช่ไหม นี่ค่ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ
อ๋อพันธุ์นี้จะเปลี่ยน
คุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าใบไม้ตายนะเขาเปลี่ยนสีแล้วต้อนรับฤดูฟอลค่ะฟอลมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็จะเปลี่ยน
เพราะว่าเขาเปลี่ยนเพื่อที่จะปรับตัวให้อยู่รอดนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงใบเยอะ
ใช่เพราะว่า ต้องการน้ำน้อยนี่ค่ะทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ
ก็สวยงามไปอีกแบบนะ
ใบไม้เปลี่ยนสีเดี๋ยวต้นใหญ่ก็จะเปลี่ยนตามค่ะ
ใช่สวยงามไปอีกแบบนะ ต้นไม้เปลี่ยนสี โอ้โห ไหวไหม
โอ้ รู้ หมอปลา
ดูสินะ
มาช่วยรจนาเดี๋ยวนี้
สูงขนาดไหนครับท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตาย
สูงชันมาก คนก็รีบรีบรีบอยู่ตรงนี้แหละ
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
โอ้ยโผล่มาแล้วครับ สูงที่สุด ตั้งแต่ที่เคยปีนมา
ขาลอยแล้ว
โอ้ สูงมากครับสวยงาม
สูงสูง
สูงสิ
โอ้ยเดี๋ยวไปขอนั่งตรงต้นไม้นั่นนอน เขาตัดไว้รอเรานะ
นู่น เหมือนมีบ้านคนมีอะไรลิบลับลิบลับ
ที่นั่งรจนา
โอ้
นี่ไงที่นั่งรจนาค่ะ
ที่นั่งจัดไป
โอ้โห เหมาะจริงๆ โอ้ โอ้ยสวยจังเลยทางนี้
สวยสิ
ว้าวหมอกลง
สวยสวยหมอกลง
นี่ไงทางเดินเรียบ
เออทางเดินเรียบๆเดี๋ยวจะแพนให้ดูครับ ป่าละเมาะตรงนี้ แล้วยอดทางโน้นอีก
ไปกันเอาฟืนไปก่อไฟด้วย
บริเวณรอบๆครับ หายใจไม่ทั่วท้องละ โอ้โห
ว้าว
ขึ้นไปสูงนะเนี่ย
บนยอดเขา
บนยอดเขา
พร้อมกับ หมอกอ่อนๆเจือจาง
เออ สวยมากเลย
<laughs> แต่ความรักของเราไม่เจือจาง
จัดไป กัดหู มากัดหูให้หน่อย
นี่มันเคี้ยวน่าจะกัดหูขาดเลย
เดี๋ยว โอ้บรรยากาศครับบรรยากาศบนยอดเขา มีนางเอกกับหมา
รักเขา
แต่จะไปยุ่งเขาเดี๋ยวเขากัดมาโอ้โห สวยงามเป็นหมอกลงหน่อยนึง
อุ้ยรูปนี้เท่จังเลยอ่ะต้นไม้ตาย
อะไร
ต้นไม้
ทำไมมันอยู่บนยอดเขา
มันนั่งบนยอดเขาค่ะ
ยอดเขาเลย
ดู
โอ้
นี่
มันไหม้เองหรือเปล่า
โอ้ จะมีใครมาจุดไหมล่ะ
เออ
โอ้
ไฟป่าครับ
ไฟป่าเนี่ย
อาจจะเป็นฟ้าผ่าหรืออะไรเนี่ย
เพราะว่ามันมีน้ำมันสนไง
เออน้ำมันสนเป็นน้ำมันเออใช่ใช่ใช่
มันก็เลยไหม้
เออ
เนี่ยแต่เลยน้ำมันสนน่ะ
แต่ยังไม่ตายนะ
ยังไม่ตายครึ่งนึง
เออ แสดงพวกฟ้าผ่านั่นแหละ
เนี่ย
อ๋อมันก็อยู่ของมันรอดครับยังไม่ตายครับต้นนี้
ใช่นี่โอ้
อ๋อ จัดไป
พร้อมกับภูเขา ฝั่งตรงข้ามนะคะมีถนนกั้นนะคะถนนใหญ่กั้น นี่ค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่นะคะต้นสนเป็นต้นป่า ไหมคะ
กินหญ้าบนภูเขาครับ เอากินหญ้า รอก่อนเก้อ โอ้ ไม่รอเลยนะรอก่อนเอ๊ รอกันหน่อยสิ เอาทำกิจกรรมหลายอย่างถ่ายรูปด้วยลงเขาด้วย ดอกไม้เหลืองครับ แคบๆสองข้างทาง ก็สวยไปอีกแบบ เออ สวยงามสวยงาม ท่ามกลางป่าสนครับผม หมาบ้าครับหมาบ้าเฮ้ย หมาบ้าบ้า บ้าบ้าบ้า ไปทางโน้น เฮ้ย โอ้ต้นยาวต้นเป็นไรเนี่ย
คุณผู้ชมคะดูที่เขาตัดต้นสนแล้วนะคะแต่มันยาวมากเลยนี่ จากหัวสนจนถึงตรงนู้นนะคะยาวมากเลยเห็นไหม
ต้นเบ้อเร่อเลย เดินไปถึงโน้นสิ
เดินข้ามสะพานได้เลย
โอ้ต้นเบ้อเร่อเลย
นี่ค่ะ
ต้นใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้เขาทำให้คนเดินได้เลยนี่
ข้างล่างหมาเดินอยู่นะ
เห็นไหม
อ๋อตัดมาจากตรงโน้น
แล้วก็ลงทางนี้ได้
โอ้ หมา ลงอ๋อลงตรงนั้นก็ได้เนี่ย อ๋อสวยงาม
ว้าว
จัดไป บรรยากาศเหมือนจูราสสิกพาร์คเลยครับ เหมือนหนังไดโนเสาร์สมัยก่อน โอ้ยนี่ก็ไดโนเสาร์เล็กครับ เฮ้อ สวยงาม หมอกลงจางๆบรรยากาศเอ้ามีคนมา
คนจะลงแล้ว
คนจะลงเขาแล้ว
โอ้ย
ลงเสร็จก็จะไปปีนตรงนี้ครับ เนี่ยไปลอดใต้ต้นไม้เนี่ย โอ้ยบรรยากาศดีไปลอดให้ชมสิลอด
นี่ ลอด
โอ้ต้นไม้เขาตัดครับเขาตัด
ใต้ต้นสน ลอดต้นสนค่ะคุณผู้ชม
เอามา ตามแม่มา
เอาลูกมา
มา เออไปไหนไม่รู้
ก็
โอ้ยระวังระวังเขาวิ่งมาเขามาธรรมดาเดี๋ยวเขาจะวิ่งมา โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกลัวชน
อ๋อสูงกันนะลอดได้เนี่ย
เออนี่ไง
มันเหมาะเจาะนะ
อ่ะ
มันเหมาะเจาะจริงๆ
ถ่ายรูป
ขาลงแล้วครับ อุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยเขาตัดต้นไม้เอาเนี่ยงวดหน้าเราบอกเราจะมาเอาฟืนตรงนี้ครับทำเป็นก่อฟืนถ้ามันหนาวนะก่อได้นี่ที่มันหักๆเรามาเก็บเอา เนี่ย บรรยากาศดีครับเอาจัดไปจัดไป ลงแล้วครับเนี่ย หลังจากต้นสนใหญ่ก็จะเป็นป่าละเมาะเล็กๆอย่างเงี้ยครับเป็นร่องๆเดินตามร่องก็สะดวกดี ง่ายดี
ไปดีกว่าเออเนี่ยค่ะเนี่ยพาไปที่เต็นท์เราได้ไงเนี่ย รักไปเนี่ย
เออ
ตรงเนี้ย เต็นท์เราดูสิใช่เปล่า
ไหน ใช่ไหม
ดูสิไม่รู้ว่าใช่เปล่านะคุณผู้ชมเขาพามาตรงนี้ไง ดูก็พามาตรงนี้ใช่ไหมลูก โอ้จริงๆด้วยพี่ที่ต้นไม้ตายไง
เอ้าต้นไม้ตาย
แล้วก็ข้ามต้นไม้ตายไปถึงที่บ้านเราเลย
อ๋อเดินต้นไม้เดินต้นไม้
ต้นไม้
เดินต้นไม้ เดินด้วยกันไปแม่ขึ้นไป
ข้ามต้นไม้เนี่ย
ไม่สูงไม่สูง
เออนี่ไง
อ๋อต้นไม้นี่ไงโอ้บรรยากาศดี
อ๋อเขาพามาตรงนี้
อ๋อ ลูกหมาพาตรงนี้
โอ้ลูกหมาพามา นี่ไง
โอ้ยโทษครับ อ๋อต้นไม้ตาย โอ้โห
ถึงเต็นท์เราเลยนี่
ต้นใหญ่เหมือนกันนะ
อันนี้แสดงว่าล้มนานแล้ว
เออ
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ
เอาให้หมาตามไอ้กันเดินมา
ลูกหมาเขาพามา
ไอ้เดินตามหมาแม่เนี่ย
เริ่มมา
อ่ะ
เริ่ม
เก้อ
เดี๋ยว
เขาไม่มา
นี่ค่ะเขาพามาตรงต้นไม้ตายข้างเต็นท์เราเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่โอ้
เขาพามาตรงทางนี่นะ
ต้นไม้ใใหญ่
ว้าว
หมาฉลาดเลย
สวยมากเลยอะ ถึงแล้วค่ะเต็นท์เรา
ต้นไม้ใหญ่
ดูสิเต็นท์เรา
ถึงแล้ว โอ้โหที่หลับที่นอนอยู่ตรงนั้น โอ้
เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกัน
เก่งลงไปลงไป
ฮะ
ลงไปสิ ลงได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้บรรยากาศสวยงามครับ ภูเขาเลากาเดี๋ยวรอแป๊บนึงหมาเนี่ยพาไปนั่งแคบเอาลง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  ลงโน่นขอนมันน่ะ
เรากลัวขาเราไม่ถึง
อ๋อ จัดไป นี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับ อยู่ตรงโคนต้นไม้ คุณรจนาก็กำลังจะไปถ่ายรูปจากปลายต้นไม้มาต้นใหญ่เหมือนกันใหญ่มากเลย นู่น ริบๆอยู่นู่น บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับข้างที่นอน อันนี้ก็จอดรถ ที่จอดรถ12 เหรียญครับคืนหนึ่งตั้งแคมป์ตั้งอะไร นอนกัน โอ้สวยงามสวยงามสวยงามตอนเช้าครับป่าสน โอ้โหไปยืนได้ไง ต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลย
นี่ค่ะ
ข้างที่พักเรา
ในที่พักเราดีดีเห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็นที่กลางอะไรนะ เปลของเราเห็นไหมคะ
ข้างในเป็นที่กลางเปล
เต็นท์เข้าไปก็เป็นที่กลางเต็นท์ของเราไม่ได้เปลผูกเปลนะคะเปลยวนนะคะเนี่ยค่ะชอบมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีวันนี้ เชิญเชิญชวน
สวัสดีค่ะชวนมากินข้าวเช้านะคะ กลางป่าภูเขาลำเนาไพรนะคะ
โอ้
หมอชอตันทหารเขาแบบไปออกรบมาแล้ว
บรรยากาศดีนะ
เนี่ยเห็นไหมก็เลยมากินท่ามกลางเมฆ คุณเห็นอะไรข้างหลังไหมคะหมอกค่ะ
หมอกอ๋อ
หมอกจางๆค่ะ
สวยงาม
หมอกจางๆ
เออไม่ต้องร้องเพลงแนะนำอาหารก่อน
ค่ะ
<laughs> อยู่ๆนี่เราก็จะร้องเองก็จะร้องอย่างเดียว
อันนี้นะคะ
ปลา
เป็นต้มยำปลาค่ะ Red
Ocean Perch
Ocean Perch
คล้ายๆกระพงแดง
ใช่ปลากระพงแดงเพราะว่ารู้ไหม
ตอนแรกนึกว่าปลานิล
มันเป็นสีแดงค่ะ นี่ เป็นสีแดงค่ะเขาก็เลยเลือดเป็นเลดเขาจัดปลาให้ป้าเพราะว่าความจำเสื่อมค่ะ
จัดปลา3 วันแล้ว ลุงก็ได้
เขากลัวว่าจะจำเขาไม่ได้เขาก็เลยจัดเมนูปลาตลอดเลย
จำหน่อยสิเดี๋ยวจำ
แต่จำ ตากล้องไม่ได้ทำไงอ่ะ
ตากล้องไม่ได้จบเลยนะ
จบเลย
คุณเป็นใครข้างอย่างงี้จบเลย <laughs> เดินออกจากบ้านเลยนะคุณเป็นใครข้างอย่างงี้
ใช่ คุณเป็นใครคะ
ทำไมคุณมาอยู่บ้านอีฉันไง
คุณมานอนเตียงเดียวกับดิฉันทำไมคะนะ
ทำไมคุณมา <laughs> คุณคิดว่าตัวเองหล่อเหรอคะอะไรอย่างงี้
คุณมานอนกับดิฉันทำไมคะน่ะ
ใช่ใช่เนี่ยของหวาน ตามภาษาชนบทไอ้แคมปิ้ง
ลูกเด็ดกินเป็นประจำค่ะ
อืม
มีติดบ้านตลอดแล้วก็มันแก้ว แล้วก็มีมะม่วง
อืม
มะม่วงนี่จากเม็กซิโกแต่อันนี้จากเปรูค่ะ
อืม
มันแก้วนี่คือมีจาก ไทยไม่ใช่อเมริกาค่ะลูกเดทก็จากอเมริกา
ไอ้ บ๊ะจ่างที่คุณนายเขาทำอร่อยนะหอมหอมปลาหมึกหอมอะไรพวกข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ขาดไม่ได้คืออันเนี้ย
อ๋อใช่โอ้ใช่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 น้ำมูกไหลค่ะคุณผู้ชม
จิ้ม
Grape tomato คุณลุงเขามีโปรแกรมจะปลูกกินเองนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกลับบ้านไปปลูก
เดี๋ยวเขาจะ ไปหาต้นมาปลูกที่บ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านเดี๋ยวไปซื้อมาปลูก
เดี๋ยวจะกินอร่อยอร่อย
ทานข้าวเอ้า
มันหลุดจากปาก
ทานข้าวเช้าด้วยกันครับแล้วทานข้าวก็บรรยากาศประมาณนี้แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ง่ายๆทานข้าวเช้าเสร็จทำไง จะกลับบ้าน
เพราะว่าต้องไปทำงานต่อค่ะ
อืมใช่ใช่
ไปหา teacher hunting
อืม
ไปหาล่าของมาขายค่ะ
เติมพลังงาน
อาชีพของเรา
ทำงานก็ทำพักผ่อนเราก็พักจัดไปครับ เจอกันครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
ครับผม กดเลย ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่สวย ไป